บทเรียนนักลงทุนสามทางเลือก บทเรียนนักลงทุนสามทางเลือก และแล้วบทเรียนเรื่องการลงทุนของพ่อรวยก็เริ่มต้นขึ้น เวลาที่ผู้คนเขาพูดกันถึงเรื่องการเงินและการลงทุนนั้น พวกเขามักจะมีทางเลือกต่างๆอยู่สามข้ออันเกี่ยวกับการลงทุนดังนี้ หนึ่ง ความมั่นคง สอง ความสุขสุขสบาย หรือความร่ำรวย พ่อรวยกล่าวต่อไปว่า ทางเลือกทั้งสามข้อนี้ต่างก็มีความสำคัญด้วยกันอยู่ทุกข้อ และชีวิตของคนคนหนึ่งจะเป็นเช่นใดก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเรียงลำดับความสำคัญระหว่างทางเลือกต่างๆจากทั้งสามข้อนี้อย่างไร ท่านยังกล่าวต่อไปว่าเวลาที่คนส่วนใหญ่ลงทุนนั้นจะเรียงลำดับทางเลือกต่างๆเหมือนเหมือนกันกล่าวคือพวกเขาจะให้ความมั่นคงมีความสำคัญสูงสุดรองลงมาก็คือความสุขสบายและสุดท้ายจึงค่อยเป็นความร่ำรวยด้วยเหตุนี้คนส่วนใหญ่จึงมองเห็นว่างานประจำที่มั่นคงนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสูงที่สุดในชีวิตของพวกเขาหลังจากที่พวกเขาเริ่มรู้สึกมันมั่นคงแล้วพวกเขาก็จะเริ่มหันไปมองสิ่งที่จะทำให้เขามีความสุขสบายส่วนความร่ำรวยนั้นจะกลายเป็นเพียงทางเลือกสุดท้ายของคนส่วนใหญ่ณวันเดียวกันนั้นในปีหนึ่งเก้าเจ็ดสามพ่อรวยพูดว่าคนส่วนใหญ่ฝันที่จะเป็นคนรวย แต่ความฝันนี้กลับไม่ใช่สิ่งแรกที่เขาเลือกที่จะเดินตาม ดังนั้นถึงมีคนในสหรัฐเพียงสามคนจากร้อยคนเท่านั้นที่เป็นคนรวยได้จากการที่พวกเขาเลือกในสิ่งที่ไม่เหมือนกับคนส่วนใหญ่ เพราะสำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว ถ้าการเป็นคนร่ำรวยนั้นต้องแลกมาด้วยความลำบากกาย ลำบากใจ และความรู้สึกที่ไม่มั่นคงแล้วล่ะก็พวกเขาย่อมละทิ้งความฝันที่จะเป็นคนรวยไปทันที จึงไม่แปลกที่มีคนมากมายเอาแต่มองหาสูตรสำเร็จ ในการลงทุนสูตรที่จะทำให้คนที่สนใจเพียงแต่ความมั่นคงความสุขสบาย นั้นสามารถรวยได้อย่างง่ายดาย รวยเร็วไร้ความเสี่ยงและไม่ต้องลง ลงแรงอะไรเลย แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่โชคดีพอที่จะร่ำรวยได้จากวิธีการแบบนี้ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วพวกเขามักจะต้องหมดตัวเสียมากกว่า